ถึง พระนิพพาน อันเป็นบรมธรรม ในเบื้องหน้าด้วยเทอญ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อิจเจตัง รัตนัตยัง ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยผ้าอันประณีตผืนนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีเดชเดชะ ข้าพเจ้า ขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีปัญญาดี ข้าพเจ้า ขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้า จงเจริญรุ่งเรือง ด้วยโภคสมบัติ ด้วยทรัพย์สมบัติ ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ด้วยผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าได้ยิน คำว่าไม่มี คำว่าไม่ได้ คำว่าไม่เหลือ คำว่ายากจนขัดสน ในทุก